สวัสดีครับผมอาร์ตนะครับวันนี้ผมมารีวิวแปลงที่ดินแปลงใหม่นะครับแปลงนี้เป็นแปลงติด คลองหรือติดแม่น้ำนครนายกครับ มีถนนเข้าออกกว้างถึงสิบเมตรเลยนะครับเนี่ยไม่ใช่แปดเมตรนะครับสิบเมตรครับนี่เสาไฟฟ้านี่ก็เสาไฟฟ้าครับ นี่ครับ แล้วก็พิเศษเส้นที่ดินตรงนี้อยู่ห่างจากถนน สามพันหนึ่ง หรือถนน บางน้ำเปรี้ยวองครักษ์แค่ สามร้อยเมตรครับนะครับจะมีรถวิ่งอยู่ครับนี่เป็นรถวิ่งอยู่ ห่างจากแยกองครักษ์เส้นสามศูนย์ห้ามาประมาณสามกิโลนะครับ แปลงที่ดินเราตัวนี้เจริญมากครับอยู่ใกล้ศูนย์ราชการหลายหลายแห่งครับตั้งแต่ศูนย์การกีฬาศูนย์เทคนิคโรงเรียนเทคนิค โรงเรียนพัฒนาที่ดินกรมที่ดินครับและศูนย์พระเทพมสวก็ใกล้ๆครับ แปลงที่ดินตรงนี้สวยมากครับ ติดแม่น้ำนครนายกครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมที่ดินครับเป็นบ้านสวน มีเนื้อที่ทั้งหมดสองไร่หนึ่งงานหกสิบหกตารางวานะครับที่ดินตรงนี้ถมแล้วนะครับเป็นบางส่วนครับเป็นที่ดินเป็นสวนแต่ก่อนเป็นสวนเป็นสวนมะม่วงนะครับ มีร่องร่องสวนถ้ามองภาพมุมสูงจะมีภาพมุมสูงให้ดูนะครับเป็นร่องสวนอย่างสวยครับแล้วก็ด้านหลังติดแม่น้ำนครนายก กว้างมากครับมีพื้นที่งอกด้วยด้านหลัง ที่ดินตรงนี้มีหน้ากว้างอยู่ที่สามสิบแปดเมตรลึกประมาณหนึ่งร้อยสิบเมตรนะครับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมาะมากนะครับในการปลูกบ้านวาง วางคอนคอนเทนต์บ้านให้สวยงามมากแล้วก็มีพิเศษคือมีเพื่อนบ้านแล้วนะครับด้านข้างก็มีเพื่อนบ้านแล้วไม่ต้องกลัวเปลี่ยวครับ แล้วด้านข้างข้างในก็มีเพื่อนบ้านเหมือนกันครับ บ้านหลังใหญ่ด้วยอยู่ฝั่ง ในที่ตรงนี้ลูกค้าสนใจติดต่อผมมานะครับอาร์ตครับศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด สี่ แปด แปด ศูนย์นะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ